สวัสดีค่ะ อิ้งค์ วรันธรค่ะ และนี่ก็คือ 10 เพลงใน playlist ของอิ้งค์ วรันธรค่ะ เพลงแรกในชีวิตของอิ้งค์ วรันธรก็คือเพลง อุ๊ยเหงาเหงาค่ะ ถ้าเกิดว่าในนามอิ้งค์ วรันธรก็คือเพลงเหงาเหงาค่ะ ออกตอนปี 2015 ค่ะ ชอบอะไรในเพลงนี้ชอบที่มันเป็นจุดเริ่มต้นของ อาชีพนี้ของเราเลย รู้สึกว่าแบบย้อนกลับไปมองทีไรก็จะรู้สึกว่าเป็นบรรยากาศที่ดีมากเลย แล้วก็การทำงานทุกๆอย่างมันเหมือนแบบเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราได้เข้ามาสู่วงการนี้ค่ะ เพลงของอิ้งค์ วรันธรที่ถูกขอให้ร้องเยอะที่สุด น่าจะเป็นเพลงลบไม่ได้ช่วยให้ลืมค่ะ ก็จะเป็นเพลงที่แบบว่าทุกๆครั้งที่ไปเล่นคอนเสิร์ตจะเอาเพลงนี้ไว้แบบท้ายๆอะไรเงี้ยแต่ว่าแฟนๆก็จะแบบเหมือนตะโกนขอเพลงนี้มาตลอดเลยอะไรเงี้ยเราก็จะต้องตอบว่าอ๋อเพลงนี้อยู่ท้ายสุดค่ะอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบว่าอ๋อโอเคนึกว่าจะไม่เล่นอะไรอย่างงี้ก็คือเหมือนเป็นเพลงที่ทุกคนเรียกร้องค่ะโอ้เพลงที่เปลี่ยนชีวิตของอิ้งค์ วรันธรไปเลย ตอบยากมากน่าจะเป็นทุกๆเพลงเลยอะเพราะว่ามันไม่ใช่แค่แบบเพลงใดเพลงหนึ่งแต่ว่ามันเหมือนค่อยๆทำให้ทุกคนรู้จักเรามากขึ้นในการเป็นศิลปินอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเพลงที่แบบเปลี่ยนจากแบบคนธรรมดาที่แบบว่าเป็นมีแค่คนมีความฝันอะเป็นคนที่ได้ทำความฝันจริงๆน่าจะเป็นเพลงเหงาๆค่ะ เพลงที่คิดว่าเศร้าที่สุดในชีวิตของอิ้งค์ วรันธรตอนนี้เหรอคะ เป็นเพลงที่ได้นำเพลงของพี่ดังพันกรมา cover แล้วกันค่ะกำลังจะปล่อยในโปรเจกต์ Young Play นะคะเป็นแบบว่าโปรเจกต์ที่ Box Music เอาเพลง RS มา remake มา cover ใหม่อะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็ได้รับโอกาสนั้นก็เลยเลือกเพลงชื่อว่าเพื่อใครของพี่ดังพันกรมาค่ะเพลงนี้อิงว่าแบบถ้าเกิดว่าเทียบเพลงของอิ้งค์ วรันธรมาทั้งหมดเพลงนี้อาจจะแบบเป็นกลิ่นอายใหม่ๆที่แบบดูเศร้ามากๆอะไรเงี้ยเพราะว่าก่อนหน้านี้ถูกถ่ายทอดโดยพี่ดังใช่ไหมก็เศร้ามากๆแล้วแล้วก็พอมาเป็นเวอร์ชันของเราเราก็อยากจะถ่ายทอดในมุมของ คนเศร้าแบบอิ้งค์ วรันธรให้ทุกคนได้ฟังอีกเหมือนกันอะไรเงี้ยดีใจมากที่ได้ทำเพลงนี้ค่ะ ขาดฉันเธอก็ไม่เหงา ขาดเขาเธอต้องเสียใจสองทางที่เราต่างอยู่ จากวันนี้คงไกลแสนไกล ขาดฉันเธอก็มีเขาแต่ฉันคงไม่เหลือใคร ทุกวันเวลาที่ผ่านไม่รู้จะทนจะอยู่เพื่อใคร เย้ เพลงที่สนุกที่สุดในชีวิตของอิงเหรอคะ น่าจะ ใช่ปกติมีแต่เพลงเศร้าแต่ว่าหลังๆเริ่มชอบทำเพลงสนุกขึ้นเพลงที่สนุกที่สุดตอนนี้ก็จะเป็นเพลงปิดทองหลังใจค่ะก็ตั้งแต่คอนเทนต์เพลงแล้วก็เรื่อง บีทต่างๆของเพลงอะไรเงี้ยพยายามนำแบบสิ่งที่เราไม่เคยทำในเพลงเรามาก่อนอะไรเงี้ยค่ะเข้าไปอยู่ในนั้นก็อาจจะเป็นเพลงที่ได้ทำอะไรแปลกๆได้ทำอะไรสนุกๆมากขึ้น MV ด้วยก็แบบมีความตลกมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ได้ทำอะไรสนุกๆเยอะแยะเลยค่ะ เพลงที่อิ้งค์ วรันธรไม่ค่อยได้ร้องในโชว์เลย โอ้ก็มีหลายเพลงเหมือนกันนะคะที่ไม่ค่อยได้แบบหยิบมาร้องเพราะว่าปกติแล้วเวลาเราไปร้องเพลงเนี่ยเราก็จะร้องได้แค่แบบครั้งละ1ชั่วโมง45นาทีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเพลงเราเนี่ยตอนนี้ก็คือมีมากกว่า1ชั่วโมงไปแล้วถ้ารวม playlist จริงๆอะไรเงี้ยบางเพลงก็อาจจะไม่ค่อยได้หยิบมาเล่นอะไรเงี้ยก็ถ้าเอาแบบที่สุดๆเลยที่เล่นน้อยสุดๆเลยน่าจะเป็นเพลงที่ชื่อว่า Snap ค่ะ เป็นเพลงที่2ในอัลบั้มแรกก็คือหลังจากเหงาๆเลยค่ะแล้วก็ได้ทำเพลงนี้ขึ้นมาแต่ว่าก็จะหาโอกาสที่จะเล่นเพลงนี้เพราะว่าจริงๆก็มีคนขอเข้ามาเยอะนะแบบเวลาไปเล่นแล้วแบบอยากฟังเพลงไหนไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีคนแบบพูดชื่อนี้ขึ้นมาตลอดเราก็แบบดีใจแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็จะเล่นค่ะ เพลงโปรดตลอดกาลของอิ้งค์ วรันธร โหเหมือนต้องเลือกลูกแบบจำนวน20คนอะเราก็เลือกว่ารักใครที่สุดโอ้ถ้าเป็นเพลงโปรดที่สุดน่าจะเป็นเหงาๆนะคะถ้าเกิดแบบโปรดตลอดกาลเพราะว่าก็เชื่อว่าแบบต่อให้ผ่านไปกี่ปีหรือว่าวันหนึ่งแบบอาจจะแบบไม่ได้ทำตรงนี้หรือว่าอะไรก็ตามอะไรเงี้ยเพลงนี้น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่เราแบบย้อนกลับมามองเมื่อไหร่เราก็จะมีไฟแล้วก็มีความสุข ที่เราห่างกันอย่างนี้ไม่รู้ว่าเธอนั้นรู้สึกอย่างไรเหงาเหมือนฉันบ้างไหม ค่ำคืนเหน็บหนาวฉันยังต้องทนเดียวดายส่วนเธอเองนั้นเป็นอย่างไร ถ้าต้องเลือกหนึ่งเพลงที่จะเป็นเพลงในตำนานเลยเหรอ โอ้โห น่าจะเป็นเพลงดีใจด้วยนะละกันค่ะ ก็คิดว่าเป็นเพลงที่ได้พลิกอะไรหลายๆอย่างของอิ้งค์ วรันธรไปเยอะเหมือนกันเพราะว่าเพลงดีใจด้วยนะเนี่ยมันเป็นเหมือนเพลงที่เริ่มต้นจุดที่เศร้าที่สุดของเพลงอิ้งค์ วรันธรค่ะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ทำให้คนรู้จักอิ้งค์ วรันธรมากขึ้นผ่านบทเพลงดีใจด้วยนะก็คิดว่าน่าจะเป็นเพลงที่ถือว่าเราเองได้ทำอะไรที่ แบบพลิกเป็นตำนานในชีวิตเราละกันค่ะชอบเปิดเพลงไหนให้กำลังใจตัวเองใช่ไหมคะ ก็ ส่วนมากจะชอบฟังเพลงที่มีบีทที่แบบสนุกๆขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่ารู้สึกว่าเวลาที่เรารู้สึกเหนื่อยๆอ่ะเวลาเราเปิดเพลงที่มันมีจังหวะสนุกๆอ่ะเราจะรู้สึกมีความสุขขึ้นในวันวันนั้นอะไรเงี้ยค่ะก็จะเลือกเพลงที่มีบีทมีอะไรหน่อยก็คือจะเปิด playlist ที่แบบอาจจะเป็นแบบเกาหลีไปเลย K-pop อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะเป็นเพลงเก่าๆก็ได้นะเพลงเก่าๆที่เราชอบฟังตอนเด็กๆอะไรเงี้ยพวกแบบเบเกอรี่ แบบพี่ๆ B5 อะไรเงี้ยค่ะแบบฟังทีไรก็จะรู้สึกเหมือนแบบว่าได้แบบย้อนวัยค่ะ เพลงที่อิงอยากร้องให้กับแฟนๆของอิงใช่ไหมเพลงนั้นก็คือ <laughs> ยากจัง คือจริงๆอ่ะเคยคิดไว้ว่าแบบอยากจะทำเพลงเพลงหนึ่งที่แบบร้องให้ทุกๆคนเลยแต่ว่าตอนเนี้ยมันยังไม่ได้ถูกทำค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าตอนนี้เลือกที่จะร้องเพลงใดเพลงหนึ่งน่าจะเป็นเพลงที่ชื่อว่าอิงค่ะเป็นเพลงหนึ่งในอัลบั้มของอิงที่เป็น full อัลบั้มค่ะแล้วก็เพลงนี้เนี่ยถูกเขียนด้วยความรู้สึกที่เรา เหมือนเวลาที่เราอยู่บนเวทีอ่ะเราจะอยู่เป็นนับเป็นชั่วโมงใช่ไหม1 ชั่วโมงอะไรเงี้ยแล้วทุกครั้งที่เราก้าวขึ้นเวทีอ่ะเรารู้สึกเหมือนแบบว่าเราได้ปัดทุกอย่างทิ้งที่แบบโอเควันนี้เราอาจจะรู้สึก แย่รู้สึกเศร้าอะไรมาอะไรเงี้ยแต่ทุกๆครั้งที่เราก้าวขึ้นเวทีแล้วเราขึ้นไปร้องเพลง1ชั่วโมงนั้นอะเราอยากให้ทุกคนมีความสุขไปกับเราเพราะเราเองก็อยากจะมีความสุขใน1ชั่วโมงนั้นให้เต็มที่ที่สุดอะไรเงี้ยก็เลยได้เพลงนี้ขึ้นมาค่ะแล้วก็นั่นแหละ ชื่อว่าอิงค่ะ ชั่วโมงนี้เป็นไปได้ไหมขอให้เธอทิ้งทุกอย่างไว้ก่อนชั่วโมงนี้ช่างมันไปไม่ต้องสนใจขอแค่เราได้ไหมแค่ฉันกับเธอ ฝากอิ้งค์ วรันธรด้วยนะคะกับแฟนๆของ Vogue Thailand นะคะก็ ดีใจมากๆที่ได้กลับมาร่วมงานกับ Vogue อีกนะคะแล้วก็ฝากเพลงต่างๆค่ะที่จะเกิดขึ้นในอนาคตแล้วก็ตอนนี้นะคะก็ใครที่ชอบเพลงของอิ้งค์ วรันธรก็สามารถฟังได้ทุกช่องทางเลยค่ะแล้วก็สามารถเข้าไปดู MV ได้ที่ YouTube Box Music ค่ะก็ฝากอิ้งค์ วรันธรด้วยนะคะขอบคุณค่ะ